อ่ะน้องซันพาไปดูกบหน่อย นี่หลานน้องซันพาไปดูกบอุ้ยหนาด มาดูกบ
อ้าว
เยอะแล้ว
เออ เสียเมื่อกี้นี่มันจะมุดอะ
ใกล้เลือดจากโต๊ะไก่ใคร
สี่ตัว
เอา
ทั้งเสาไข่แล้วเป็นโลนคน
นี่กบโตแล้ว ไหนน้องซัน คนนี้น้องซันหรือน้องแซน
สันเลย
น้องซัน น้องชายของน้องแซนโอ้กบ ดูดินี่ไงกบอุ้ยนาด จักเดือนนี่อุ้ยนาดนี่กบเจ้า
สามเดือน
ฮอดเอาสามเดือน
เออพอเลย เข้าอยู่เดือนเลยนะเดือน
ประมาณจักโตนี่
เดี๋ยวสองร้อยสามร้อยไปเลย
อืม น้องซันพามาดูกบอุ้ยนาดนะคะเลี้ยง
สองสามร้อย
ไว้หลังบ้าน มันมืดอีกแล้วน้องซันไปข้ามละ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูใหม่ มีไก่ฟักไข่อยู่บ่ฮะ
อืม
มีจักไข่นี่ ฟักกันจักโตนี่
สองสอนกัน
โอ้ย สองตัว แล้วมีไข่จักฟองนี่
ไปแปดหน่วย
อันเป็นไข่นำกันวันที่ลูกนำกัน
เออไข่กับกัน
เอา